สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าสุจะมา พาไปชมน้ำตกสวยๆ กับพืชที่ปลูกในน้ำ จะเป็นพวกบอนพวกต้นไม้ด่างทั้งหลาย ร้านนี้เขาขายนะคะ ขายต้นไม้ด่าง ต้นไม้ยอดนิยม ของช่วงนี้กัน ที่เขาปลูกในน้ำได้ ดูนะคะป้าสุไม่รู้ชื่อทุกต้นหรอกค่ะ แต่ให้ดูนะคะว่าชื่ออะไร เริ่มต้นที่หนึ่งเลยค่ะ เห็นไหมคะเขาปลูก ใกล้ๆริมน้ำ สวยจังเลยค่ะ มีความชุ่มชื่นนะคะ เวลาปลูกแบบนี้ ดูแลชื่นใจค่ะ อ่า ต้นที่สองนี้ ใช่สาคูไหมคะ สาคูด่าง เขาก็ปลูกริมน้ำตกเหมือนกัน ร้านนี้เขาขายต้นไม้ค่ะ แต่เน้นไปทางต้นไม้ด่าง ที่ยอดนิยมยอดฮิตกันสมัยนี้ อ้าว นี่สองต้นนี้อีกค่ะ สองสามต้นนี้ ก็ไม่ทราบว่าชื่ออะไรนะคะ แต่เห็นว่าสวยดี ริมน้ำตก มีเลี้ยงปลาด้วยค่ะ อ่า ตัวนี้อีกครั้งหนึ่ง เผื่อใครจะนึกออกว่าชื่ออะไร ช่วยป้าสุนึกทีนะคะ ว่าชื่ออะไรบ้าง มีเฟิร์น ติดตามโขดหินซะด้วยนะคะ อันนี้เป็นเฟิร์นใช่ไหมคะ ตัวนี้ละเฟิร์นแน่ นี่เห็นไหมคะ ด่างสวยไหมคะ ต้นนี้ก็สวยมากค่ะ เกาะอยู่บนหิน พร้อมมีตะไคร่มีเฟิร์นเล็กๆเกาะด้วย มองแล้วสวยมากค่ะ ผิวสวยเลยล่ะค่ะ ต้นเนี้ย มองสะดุดตามากอยู่บนก้อนหิน แต่ก็ไม่ทราบชื่ออยู่ดี นะคะ เขาให้ความชุ่มชื้นกับบรรยากาศ แล้วก็เอาเฟิร์นมาติด อันนี้ใบด่างๆลายพรางใช่ไหมคะ บอนลายพราง เอ่อ อันนี้อีกเงิน เงินไหลมาชมพูด่างใช่ไหมคะ เห็นเขาประกาศขายอยู่น่าจะต้นละพันสอง อันนี้ถุงเงินถุงทอง พอจำได้ค่ะ เนี่ยค่ะ เขาประกาศขายอยู่น่าจะต้นละพันสอง ต้นนี้สีดำสวยจังเลยค่ะ พวกบอนสีค่ะ ตรงนี้บอนสี มีเอพิอะไรนะคะเนี่ย เอ่อ ด่างด้วยนะคะ ร้านนี้เขาขายกันเยอะอยู่ สวยๆทั้งนั้นเลย นี่ค่ะต้นนี้ก็ ด่างทั้งนั้น โอ้อันนี้ใบสวยมากเลยค่ะ ชื่ออะไรนะคะนั่นนะอ่านมองตัวเล็กนิดเดียว ด่างทั้งใบค่ะสวยอือหือ ดูแล้วเพลินมากเลยค่ะป้าสุชอบมากเลย ร้านนี้เนี่ยดูต้นไม้เขายอดสวยเลย เขาปลูกริมน้ำตกเห็นไหมคะว่า ใบไม้ต้นไม้ ปลูกได้เหมาะเจาะค่ะ ต้นไม้ได้ความชุ่มชื้น ของน้ำ ทำให้งามค่ะทำให้ดูแบบ ลำต้นก็งามใบก็งามสดชื่นค่ะ นั่งอ่านหนังสือนั่งจิบกาแฟเพลินๆมีความสุขเลยค่ะแบบนี้ ไม้ด่างยอดนิยมค่ะ อันนี้ไม้โขดค่ะไม้โชโขด ชื่ออะไรจำไม่ได้เหมือนกันค่ะเมื่อก่อนเคยเลี้ยงเหมือนกัน สวยดีนะคะโชโขด งามเลยค่ะ นี่ค่ะสวนเขา ต้นไม้เขามีขายทุกชนิดนะคะแต่นี่เขาเป็นการโชว์ นี่ก็ใบด่างนะคะ กอนี้กอใหญ่มากค่ะ เป็นกอที่ใหญ่ๆอยู่ริม น้ำตกของเขาแต่ว่าเป็นใบด่างด้วยนะคะ สวยดี เห็นไหมคะลำต้นสูงเชียว ใบด่างสวยเลยค่ะ ลมเย็นพัดผ่าน นี่ก็ด่างค่ะ ไม่ทราบว่าต้นอะไรเหมือนกันเขามีวางขายอยู่ด้วยค่ะ มีให้เราพร้อมชมและขายมานั่งจิบกาแฟชมต้นไม้ของเขาเพลินๆปลูกเยอะอยู่นะคะ อยู่เขตพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีค่ะ อยู่ในเขตพนัสนิคมนี่เอง ว่างๆถ้าใครชอบไม้ด่าง ก็ไปแวะดูที่ร้านเขานะมันเยอะหลากหลายพันมากค่ะ วันนี้ป้าสุพาชมแค่นี้ก่อนนะคะขอบคุณมากค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ป้าสุด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีจ้า